ทำไมสุนัขตัวหนึ่งถึงเห่าอย่างบ้าคลั่งกลางห้องพิจารณาคดี แล้วทำไมคำพูดเพียงประโยคเดียวของเด็กหญิงคนหนึ่งถึงทำให้ผู้พิพากษาต้องหยุดการพิจารณาทันที เรื่องนี้คุณต้องฟังจนจบ สุนัขเห่าคลั่งกลางศาลเด็กหญิงชี้นิ้วทำผู้พิพากษาต้องหยุดการพิจารณาคดีเพราะชัก เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังก้องไปทั่วห้องพิจารณาคดี อากาศข้างในเย็นจัดจากเครื่องปรับอากาศแต่กลับเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น ผู้คนต่างนั่งเรียงรายบนม้านั่งไม้ขยับตัวอย่างเงียบงัน ผู้พิพากษานั่งอยู่บนบัลลังก์สูงสายตาคมจ้องลงมาที่จำเลยตรงหน้า ทันใดนั้นเสียงเห่ากระหึ่มดังขึ้นมาจากประตูหลังห้อง สุนัขตัวใหญ่พุ่งเข้ามาดวงตาแดงก่ำฟันขาววาวใต้แสงไฟ มันเห่าดังไม่หยุดเสียงสะท้อนก้องเหมือนฟ้าร้องในที่แคบ ทุกคนตกใจลุกขึ้นยืนบางคนกรีดร้องบางคนถอยหนี เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยวิ่งเข้ามาพยายามคว้าคอของมัน แต่สุนัขกลับกระโจนหนีเล็บขูดไปบนพื้นจนเกิดเสียงแสบแก้วหู เสียงโลหะกระทบพื้นเมื่อกุญแจมือหลุดจากมือเจ้าหน้าที่ ห้องพิจารณากลายเป็นความโกลาหลเด็กหญิงตัวเล็กที่นั่งแถวหน้าเงยหน้าขึ้น ใบหน้าเธอซีดเผือดดวงตากลมโตสั่นระริก เธอยกมือขึ้นชี้ไปที่จำเลย ริมฝีปากเธอขยับเบาๆเสียงแทบไม่ออก ผู้พิพากษาหยุดหายใจชั่วขณะ สายตาทุกคู่หันไปตามปลายนิ้วของเด็กหญิง จำเลยนั่งนิ่งรอยยิ้มแปลกๆปรากฏบนมุมปาก สุนัขยังคงเห่าคลั่งมันหันหน้ามาทางจำเลยเสียงคำรามต่ำก้องในลำคอ บรรยากาศเหมือนถูกฉีกออกจากความสงบ ความเงียบที่เหลืออยู่หลังเสียงเห่าแต่ละครั้งหนัก อึ้งราวกับเวลาไม่เดิน ผู้พิพากษาตัดสินใจลุกขึ้นทันที เสียงค้อนฟาดลงบนแท่นไม้ก้องสะท้อนเหมือนระฆังแห่งคำพิพากษา แล้วเด็กหญิงก็พูดออกมา น้ำเสียงสั่นแต่ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายของทุกคนเย็นเฉียบ ผู้พิพากษาต้องหยุดการพิจารณาในทันที ใจของเขาเต้นแรงราวจะทะลุอก เขามองเด็กหญิงดวงตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ สุนัขหยุดเห่าในชั่ววินาทีนั้นเหมือนรอฟังบางสิ่ง กลิ่นคาวเหล็กโชยขึ้นในอากาศเหมือนกลิ่นสนิมผสมกับเลือด เงาที่ทอดยาวจากแสงไฟบนเพดานเหมือนยืดยาวผิดธรรมชาติ ทุกคนในห้องนิ่งค้างราวกับถูกตรึงด้วยความหวาดกลัว เสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังขึ้นจากด้านนอก เหมือนบางสิ่งกำลังจะเข้ามา ประตูไม้บานใหญ่สั่นสะเทือนอย่างแรง เสียงกระแทกดังจนผนังห้องสั่นสะท้าน ผู้คนในห้องหันมองไปพร้อมกัน ความเงียบที่ปกคลุมอยู่ก่อนหน้านี้แตกสลายด้วยเสียงนั้น เด็กหญิงยังคงชี้นิ้วไปที่จำเลย ดวงตาของเธอเบิกกว้าง เหมือนมองเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น ริมฝีปากเธอเอ่ยซ้ำด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ มันไม่ใช่คน คำพูดนั้นทำให้หลายคนตัวแข็ง บางคนถอยหนีบางคนทรุดนั่งเพราะขาไร้เรี่ยวแรง สุนัขคำรามลึกในลำคอ มันย่อตัวต่ำเหมือนพร้อมจะพุ่งเข้าโจมตี ประตูถูกผลักเปิดออก ลมเย็นจัดพัดเข้ามาราวกับพายุฤดูหนาวบุกทะลุเข้ามาในห้อง ไฟบนเพดานกระพริบวูบวาบ แสงที่เหลือสาดเงาของจำเลยทอดยาวบนพื้น แต่เงานั้นไม่เหมือนเงาของมนุษย์ มันขยับ มันบิดตัวไปมาราวกับมีชีวิต ผู้พิพากษายกมือขึ้นกุมหัวใจ เสียงลมหายใจของเขาหนักและถี่ เอกสารบนโต๊ะปลิวว่อนราวกับมีมือมองไม่เห็นคอยสะบัด สุนัขกระโจนใส่จำเลย เสียงเห่าก้องกังวานเหมือนคำเตือนจากนรก ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของเด็กหญิงดังแหลม เธอล้มลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก ทุกสายตาหันไปที่เธอ เลือดไหลออกจากปลายนิ้วของเธอ รอยเล็บขูดบนผิวเหมือนเธอพยายามจะลบสิ่งบางอย่างออกจากร่าง แต่ไม่ทันแล้ว ผิวหนังของเธอเริ่มปรากฏรอยคล้ายเน่าดำเลื้อยพันไปทั่วแขน ผู้พิพากษาก้าวถอยหลัง เสียงในห้องกลายเป็นเสียงหอบหายใจเสียงร้องไห้และเสียงคำรามของสุนัข ความมืดบางอย่างแทรกตัวเข้ามาเหมือนควันดำ มันแผ่จากมุมห้องลากยาวเข้ามาหาจำเลย และคลืบเข้าหาเด็กหญิงที่ยังนอนอยู่กับพื้น เสียงประตูปิดลงเองโดยไม่มีใครแตะต้อง ห้องพิจารณากลายเป็นที่กักขังแห่งความสยอง แล้วเสียงหัวเราะต่ำๆก็ดังขึ้น มาจากเงานั้น มาจากสิ่งที่อยู่ในร่างของจำเลย เสียงนั้นเอ่ยเพียงประโยคเดียว ในที่สุดเจ้าก็เห็นข้า แสงไฟทุกดวงดับวูบ เหลือเพียงเสียงสุนัขคำราม และเสียงลมหายใจที่แผ่วเบารอบตัว ความมืดโอบล้อม ห้องพิจารณาเหมือนม่านดำ เสียงกรีดร้องบางเบาดังมาจากมุมห้อง แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากไม่มีใครขยับแม้แต่ปลายนิ้ว แสงไฟเพียงดวงเดียวส่องลงมาที่กลางห้อง ส่องให้เห็นเงาของจำเลยยืนนิ่ง เงานั้นยาวขึ้นยืดยาวผิดสัดส่วนจนดูเหมือนแขนของมันเกื้อมไปทั่วห้อง ผู้พิพากษาเริ่มสั่น มือของเขายังถือค้อนแต่ปลายนิ้วซีดเผือด เขาเอ่ยเสียงสั่น นี่มันเรื่องอะไรกัน เจ้าหน้าที่ ปิดประตู ปกป้องเด็ก ไม่มีเสียงตอบรับ เมื่อเขาหันไปม้านั่งเจ้าหน้าที่ว่างเปล่า เพียงเสียงหอบหายใจของผู้คนที่ยังเหลืออยู่ประปราย และเสียงสุนัขที่คำรามต่ำอย่างไม่หยุด เด็กหญิงนอนนิ่งบนพื้น รอยเงาดำเลื้อยจากปลายนิ้วจนถึงไหล่ ผิวเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง แล้วเธอก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอไม่ใช่เหมือนเดิม ไม่มีสีขาวไม่มีม่านตา มีเพียงความว่างเปล่าสีดำสนิท สุนัขหยุดเห่าในทันที มันหดหางครางเสียงต่ำแล้ว ถอยหนีไปจนติดกำแพง เงาที่ทอดยาวจากจำเลยค่อยๆขยับ แยกออกจากร่างมันเหมือนละอองควันกลายเป็นรูปร่าง สองแขนยื่นออกมาดุจงูที่เลื้อยคลาน เสียงหัวเราะต่ำดังก้อง ในที่สุดเจ้าก็พร้อมแล้ว เด็กหญิงค่อยๆลุกขึ้นช้าๆ ทุกคนจ้องมองด้วยความสยดสยอง ผู้พิพากษาก้าวถอยหลังจนติดผนัง เสียงหัวใจเขาดังรัวเหมือนกลองศึก เขายกค้อนขึ้นสูง แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจทำอะไร ประตูศาลปิดสนิท ด้วยแรงที่มองไม่เห็น เสียงกุญแจล็อกดังขึ้น3 ครั้ง ดังชัดเจนในความเงียบที่แผ่คลุมทั่วห้อง ทันใดนั้น เงาดำทั้งหมดพุ่งเข้าหาผู้พิพากษาในพริบตา เขากรีดร้องแต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในความมืด เพียงแสงสุดท้ายที่ส่องให้เห็นดวงตาของเด็กหญิง ที่จ้องตรงไปพร้อมรอยยิ้มเย็นเยียบ เสียงสุดท้ายที่ทุกคนได้ยิน คือเสียงกระซิบจากความมืด การพิจารณาที่แท้จริง เพิ่งเริ่มต้น เสียงกรีดร้องที่ถูกกลืนหายไปเหลือเพียงความเงียบอันหนักหน่วง ผู้คนที่เหลือในห้องต่างกอดกันแน่น ไม่มีใครกล้าขยับไม่มีใครกล้าหายใจแรง แสงไฟบนเพดานกลับมาวูบวาบอีกครั้ง และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ บนบัลลังก์สูงไม่มีร่างของผู้พิพากษาอีกต่อไป มีเพียงคราบดำคล้ายเน่าเกาะอยู่บนไม้เหมือนรอยไหม้ และเสียงหัวเราะต่ำที่ยังคงก้องอยู่ในผนัง เด็กหญิงก้าวไปข้างหน้าช้าๆ เธอไม่ใช่เด็กคนเดิม ผมยาวของเธอปลิวไหวราวกับจมอยู่ในน้ำลึก ดวงตาสีดำสนิทจ้องตรงไปยังทุกคน ถึงตาพวกเธอแล้วเธอเอ่ยเสียงเรียบ จำเลยยืนอยู่ไม่ไกล ร่างของเขาถูกเงากลืนเกือบทั้งหมด เหลือเพียงรอยยิ้มบิดเบี้ยวบนใบหน้า เขาหันไปมองเด็กหญิง ยินดีต้อนรับกลับ เจ้านายตัวน้อย ทันใดนั้น พื้นไม้ของห้องพิจารณาเริ่มสั่นสะเทือน รอยแตกสีดำค่อยๆปรากฏแผ่กว้างไปทั่วพื้น เสียงเหมือนกระดูกหักดังมาจากใต้ดิน ลมเย็นพัดขึ้นมาพร้อมกลิ่นเหม็นเน่าแสบจมูก สุนัขที่เคยคำรามกลับนอนหมอบ ขนของมันลุกชันน้ำลายไหลย้อยมันส่งเสียงครามเหมือนร้องขอชีวิต แต่เมื่อรอยแตกบนพื้นกว้างขึ้น แขนสีดำขนาดใหญ่ก็โผล่ขึ้นมา เล็บแหลมยาวขูดไปบนพื้นจนเกิดเสียงเสียดหู คนที่นั่งแถวหลังสุดกรีดร้องลั่น เขาวิ่งไปที่ประตูแต่ประตูยังถูกล็อกแน่น มือสีดำคว้าข้อเท้าของเขาอย่างรวดเร็ว เสียงดึงร่างดังสนั่นก่อนที่เขาจะถูกลากลงไปในรอยแตก เสียงกรีดร้องขาดหายเหมือนถูกตัดด้วยมีด กลิ่นคาวเลือดเริ่มอบอวล เด็กหญิงยิ้มดวงตาเปล่งประกายเหมือนหลุมลึกไม่มีที่สิ้นสุด เธอเอ่ยช้าๆด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป ศาลนี้ ไม่ตัดสินด้วยกฎหมายมนุษย์ เงามืดพุ่งขึ้นสูงเหมือนคลื่นยักษ์ย้ายกลืนบัลลังก์กำแพงและเพดาน เสียงสุดท้ายที่ดังในห้องคือเสียงกระซิบ ความยุติธรรมที่แท้จริง เริ่มขึ้นแล้ว จากนั้นไฟก็ดับสนิท และโลกทั้งใบเหมือนหายไป ลมแรงพัดเข้ามาเหมือนพายุโหม เสียงประตูปิดดังสนั่นจนผนังแตกร้าว และในชั่วขณะนั้น ทุกอย่างดับวูบเมื่อสายตาปรับเข้ากับความมืดได้ สองชีวิตที่คิดว่ารอดกลับพบว่าตนไม่ได้อยู่ในศาลอีกต่อไป พวกเขายืนอยู่กลางลานกว้าง เต็มไปด้วยเสาหินสีดำเรียงรายสุดสายตา บนท้องฟ้ามีเพียงดวงจันทร์สีเลือด และเสียงกระซิบแผ่วดังจากทุกทิศทาง พื้นใต้เท้าไม่ใช่พื้นหิน แต่เป็นเงาที่ขยับได้ เหมือนมีบางสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างล่าง ทุกก้าวที่เหยียบลงเสียงกรีดร้องของใครบางคนดังขึ้นจากใต้เงา ชายคนหนึ่งทรุดลงเขาเอามืออุดหู นี่มันที่ไหน เราออกมาแล้วไม่ใช่หรือ น้ำเสียงของเขาสั่นราวจะขาดใจ แต่เสียงหัวเราะใสดังขึ้นข้างหลัง เด็กหญิงยืนอยู่ ร่างของเธอเล็กเหมือนเดิม แต่เงาที่ทอดออกจากตัวเธอกลับยาวกว่าหลายเท่า เงานั้นเลื้อยไปตามพื้นพันรอบเสาหินทุกต้น เหมือนมันกำลังจองจำโลกทั้งใบนี้ เธอยิ้มบางดวงตากลับเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง ข้าเตือนแล้วว่า ศาลยังไม่จบ หญิงที่เหลืออีกคนตะโกน ปล่อยเราไป เราไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เด็กหญิงเงยหน้ามองขึ้นฟ้า รอยยิ้มบนใบหน้าเธอแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชา ทุกคนเกี่ยวข้อง เพราะโลกนี้คือห้องพิจารณาของข้าแล้ว ทันใดนั้น เสาหินรอบๆเริ่มส่องแสงสีแดง เสียงระฆังหนักดังก้องเหมือนสัญญาณเริ่มพิธี พื้นเงาเปิดออกเป็นหลุมขนาดมหึมา ข้างล่างเต็มไปด้วยแขนสีดำและปากที่กระซิบคำว่าตัดสิน ชายคนนั้นถูกเงารัดคอลากลงไปในหลุมทันที เสียงกรีดร้องสะท้อนเหมือนดังก้องไปถึงฟากฟ้า หญิงที่เหลือวิ่งสุดแรง แต่ไม่ว่าก้าวไปทางไหนเธอกลับวนอยู่ที่เดิม เสาหินยังคงเรียงราย เงาของเด็กหญิงคืบคลานเข้ามาช้าๆ ข้าจะถามเพียงครั้งเดียว เจ้าบริสุทธิ์หรือไม่ หญิงคนนั้นร้องไห้สะอึกสะอื้น ข้าไม่รู้ เสียงโห่ร้องใสดังอีกครั้งแต่แฝงด้วยความน่าสะพรึง ไม่มีใครรู้ จนกว่าข้าจะตัดสิน แล้วโลกทั้งใบก็เริ่มแตกเป็นเส้นรอยร้าวสีดำ ท้องฟ้าถูกฉีกออกเผยให้เห็นความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยดวงตานับพัน ดวงตาเหล่านั้นจ้องลงมาพร้อมเสียงกระซิบประโยคเดียว ยินดีต้อนรับสู่ศาลนิรันดร์ เด็กหญิงยกมือขึ้นสูง เงาของเธอแผ่ไปจนปกคลุมทุกสิ่ง และก่อนที่เสียงกรีดร้องสุดท้ายจะขาดหาย แสงสว่างเพียงดวงเดียวบนท้องฟ้าก็ดับลง เหลือเพียงความมืดอันไร้ขอบเขต และเสียงหัวเราะที่ไม่สิ้นสุด เสียงหัวเราะค่อยๆแผ่วลงเหลือเพียงเสียงกระซิบที่ก้องสะท้อน หญิงที่เหลือคุกเข่าลงบนพื้นเงา น้ำตาไหลอาบแก้ม ดวงตาของเธอสั่นระริกเมื่อเห็นโลกทั้งใบถูกความมืดกลืนกิน เด็กหญิงก้าวมาช้าๆ ร่างเธอเล็กแต่พลังรอบตัวหนัก อึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เงาของเธอแตกแขนงเป็นเส้นนับร้อย พันรอบเสาหินฉีกมันเป็นผงฝุ่นในพริบตา ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงตานับพันเริ่มกระพริบพร้อมกัน ทุกการกระพริบเหมือนการตัดสินครั้งใหม่ หญิงคนนั้นเอ่ยเสียงสั่น เจ้าต้องการอะไรจากพวกเรา เด็กหญิงหยุดก้าว เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เสียงของเธอไม่ใช่เสียงเด็กอีกต่อไป แต่เป็นเสียงที่ก้องสะท้อนเหมือนมาจากหลายโลกพร้อมกัน ความจริง ทันใดนั้น เสาหินที่เหลืออยู่พังทลายลงทีละต้น แทนที่ด้วยภาพเหตุการณ์ลอยอยู่ในอากาศ เหมือนม่านภาพยนตร์ฉายซ้ำ ภาพของหญิงคนนั้นกำลังยื่นซองเงินให้ชายในชุดเครื่องแบบ ชายคนนั้นเซ็นเอกสารบางอย่างด้วยรอยยิ้ม และจากนั้นคือภาพครอบครัวเล็กที่ต้องเสียบ้านเพราะลายเซ็นนั้น หญิงคนนั้นตะลึง ไม่นะ ข้าไม่ได้ตั้งใจฆ่า แต่เสียงของเด็กหญิงดังแทรกขึ้น บาปไม่สนเจตนามันสนเพียงการกระทำ เงาที่แผ่ออกมาล้อมรอบหญิงคนนั้นแน่นขึ้น เสียงกระซิบจากท้องฟ้าดังหนักกว่าเดิม ตัดสิน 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 หญิงคนนั้นกรีดร้อง แล้วเจ้าล่ะ เจ้าคือใคร เจ้าคืออะไร เด็กหญิงเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่เธอจะก้มหน้าลง เมื่อเงยขึ้นอีกครั้งดวงตาสีทองสองดวงปรากฏแทนสีดำ และเธอกล่าวด้วยเสียงที่เย็นจนเลือดแข็งตัว ข้าคือผลลัพธ์ของคำโกหกทุกคำในโลกนี้ ข้าคือความยุติธรรมที่พวกเจ้าปล่อยให้ตายไป และวันนี้ข้ากลับมา แสงสีทองระเบิดออกจากร่างเธอ แต่แทนที่จะอบอุ่นมันกลับแผดเผาทุกสิ่ง เสียงของหญิงคนนั้นขาดหายกลางอากาศ เหลือเพียงผงเถ้าที่ลอยกระจายไปพร้อมลมเงาดำ เด็กหญิงยืนอยู่เพียงลำพัง ท้องฟ้าสีเลือดยังคงเต็มไปด้วยดวงตานับพัน เสียงกระซิบจากความมืดถามเธอเบาๆ เสร็จสิ้นหรือยัง เธอหลับตาลง เมื่อเปิดอีกครั้งดวงตากลับเป็นสีดำสนิทดังเดิม และรอยยิ้มเย็นเยียบก็กลับมาบนใบหน้า ยัง ศาลยังต้องดำเนินต่อไป ทันใดนั้น พื้นเงาแตกออกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเผยให้เห็นภาพของเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟ ถนนรถยนต์และเสียงผู้คนในโลกมนุษย์ เธอก้าวลงไปอย่างช้าๆ และเงาของเธอก็แผ่ตามลงไปเหมือนเครือข่ายที่ปกคลุมทั้งเมือง เสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืด คือเสียงกระซิบของเธอเอง ถึงเวลาตัดสินโลกทั้งหมดแล้ว ลิ้นสากของสุนัขแลบออกมาเลียริมฝีปาก เหมือนกำลังลิ้มรสเลือดที่มองไม่เห็น เสียงขู่ต่ำก้องกังวานในลำคอของมัน ดวงตาไม่ลาไปจากใบหน้าของเด็กหญิง ทนายฝั่งโจทก์รีบลุกขึ้นคำพูดติดอยู่ในลำคอร่างกายแข็งที่เหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความหวาดกลัว ขณะเดียวกันมือของเด็กหญิงที่ชี้ไปยังสุนัขยังคงสั่นเธอสูดหายใจแรงจนได้ยินชัดในห้องเงียบ ผู้พิพากษาตัดสินใจลุกขึ้นยืนทันทีเก้าอี้ไม้ที่เขานั่งดังเอียดอย่างน่ากลัว ดวงตาของเขากวาดไปทั่วห้องเหมือนกำลังหาคำตอบที่ไม่มีใครกล้าพูด เจ้าหน้าที่ศาลพยายามวิ่งเข้ามาควบคุมสุนัข แต่จู่ๆเสียงเห่าดังสนั่นก็ขาดหาย สุนัขยืนแน่นิ่งหูตั้งตรงดวงตาจ้องมองเพียงจุดเดียว สายตาทุกคู่หันไปตามทิศนั้นเห็นเพียงมุมหนึ่งของห้องที่มีแสงสลัวลอดผ่านหน้าต่าง ม่านสีหม่นไหวเบาๆเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ด้านหลัง เด็กหญิงพูดด้วยเสียงที่แทบไม่เป็นเสียงมนุษย์คำพูดสั้นๆ แต่เย็นเยียบจนทำให้เลือดในกายทุกคนแข็งตัว เสียงนั้นดังขึ้นชัดเจน มันอยู่ที่นั่น ผู้พิพากษารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนหยาดเหงื่อเย็นไหลจากขมับลงมาถึงลำคอ บรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ทันใดนั้นแสงไฟเหนือศีรษะกระพริบทีเสียงเหมือนสายไฟช็อตดังแผด เสียงกรีดร้องของใครบางคนดังขึ้นจากด้านหลังจนทุกคนต้องหันไปพร้อมกัน และสิ่งที่ปรากฏตรงนั้น สิ่งที่ปรากฏตรงนั้นทำให้หัวใจทุกคนแทบหยุดเต้น ม่านถูกกระชากออกอย่างแรงทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้ แสงสลัวเผยให้เห็นเงาดำสูง เพรียวยืนก้มหน้าเหมือนรูปปั้นไร้วิญญาณ ร่างนั้นไม่ขยับแต่ความรู้สึกเย็นเยียบแผ่กระจายไปทั่วห้อง สุนัขเริ่มครางเสียงต่ำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นเสียงสั่นสะท้านราวกับยอมจำนนต่อสิ่งที่เห็น เด็กหญิงก้าวถอยหลังดวงตาเบิกกว้างน้ำตาคลอจนมองแทบไม่ชัด ผู้พิพากษายกมือขึ้นเหมือนจะสั่งให้หยุดทุกอย่าง แต่ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมา เพราะในขณะนั้นเองร่างเงาดำนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆเผยให้เห็นรอยยิ้มแปลกประหลาด ยิ้มที่กว้างเกินมนุษย์ ยิ้มที่เผยฟันเรียงแถวคมกริบเหมือนใบมีด ไฟในห้องดับพรึบทุกอย่างจมอยู่ในความมืดมิด มีเพียงเสียงเดียวที่ดังขึ้นก้องไปทั่วศาลเสียงหัวเราะต่ำลึกและแหบพร่า แล้วเสียงของเด็กหญิงก็ดังแทรกขึ้นมาในความมืดคำพูดสั้นๆ ที่ทำให้ทุกคนช็อกจนขยับไม่ได้ มันกลับมาแล้ว จากนั้นเสียงประตูศาลปิดดังปังเหมือนถูกล็อกจากด้านใน ห้องศาลเงียบงันจนได้ยินเสียงลมหายใจหอบของทุกคน กลิ่นคาวโลหะเริ่มโชยมาอ่อนๆผสมกับกลิ่นเก่าชื้นของไม้ที่ผุพัง เสียงสุนัขที่เคยเห่าอย่างบ้าคลั่งเงียบหายไปราวกับมันถูกกลืนหายไปในความมืด มีเพียงเสียงฝีเท้าช้าๆก้องสะท้อนอยู่ไกลออกไปแต่ไม่อาจบอกได้ว่ามาจากทิศทางไหน เด็กหญิงยืนตัวสั่นมือกำชายกระโปรงแน่นดวงตากวาดมองรอบห้องด้วยความหวาดหวั่น จู่ๆเสียงเล็บยาวขูดไปบนผนังก็ดังแหลมเสียดหูกรีดผ่านความมืดราวกับจะฉีกทุกอย่างออกเป็นชิ้น ไฟกระพริบติดขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีทุกคนมองเห็นภาพเดียวกัน ภาพของร่างในชุดดำยืนหันหลังอยู่ตรงมุม ห้องศีรษะเอียงไปด้านหนึ่งเหมือนหักค้างอยู่ แล้วไฟก็ดับลงอีกครั้งพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆลอยมากับลมเย็น ผู้พิพากษาตัดสินใจเอื้อมไปที่ค้อนเพื่อหยุดเหตุการณ์แต่กลับพบว่าโต๊ะว่างเปล่าค้อนหายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้น และในความมืดคำพูดช้าๆดังขึ้นจากด้านหลังของเขาน้ำเสียงเย็นเยียบจนขนลุกซู่ ท่านตัดสินผิด ทันทีที่เสียงนั้นจบลงเสียงปังสนั่นก็ดังขึ้นเหมือนค้อนฟาดบนไม้ตัดสิน แต่ไม่มีใครเห็นว่าใครเป็นคนทำ ไฟกระพริบขึ้นอีกครั้งคราวนี้สว่างเพียงพอให้เห็นทุกใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แต่สิ่งที่ปรากฏกลางห้องทำให้ทุกคนหยุดหายใจ สุนัขที่เคยเห่าอย่างบ้าคลั่งยืนอยู่บนโต๊ะพิจารณาคดีดวงตาสีแดงก่ำเหมือนไฟลุกเขี้ยวเปื้อนเลือดหยดลงบนไม้เก่าเป็นจุดๆรอบตัวมันมีเงาดำหลายเงาเคลื่อนไหววนไปมาเหมือนหมอกที่มีชีวิต เด็กหญิงค่อยๆก้าวไปข้างหน้าเธอเงยหน้าขึ้นดวงตาไร้ความหวาดกลัวเหมือนเปลี่ยนไปเป็นอีกคน เสียงของเธอชัดเจนทะลุทุกเสียงสั่นของหัวใจในห้อง ทุกอย่างจบลงที่นี่ ทันใดนั้นประตูศาลปิดกระแทกดังสนั่นล็อกแน่นเหมือนถูกผนึก ด้วยแรงที่มองไม่เห็น แสงไฟสว่างจ้าขึ้นอีกครั้ง เผยให้เห็นห้องศาลว่างเปล่า ไม่มีผู้พิพากษาไม่มีทนายไม่มีใครเลย เหลือเพียงโต๊ะไม้เก่ากับรอยข่วนลึกเต็มพื้นและเสียงหอนแผ่วเบาที่ค่อยๆจางหายไป เหมือนทุกสิ่งไม่เคยเกิดขึ้น จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นมีคนพบเก้าอี้ผู้พิพากษาวางอยู่กลางถนนเปื้อนเลือดสดใหม่และมีรอยเท้าสุนัขล้อมรอบ เรื่องราวของวันนั้นกลายเป็นความลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงอีกครั้ง จบด้วยภาพเด็กหญิงที่ยืนอยู่ไกลๆมองมาที่กล้องยิ้มบางๆก่อนหายไปในเงามืด